อ่าเนาะมื้อนี้โค้งสุดท้ายแล้วน้องพลบ่ทันได้ให้เลขอ้ายเด้เด้นี่
<laughs> เอาก็เอาเอาไปลงเลขประจำวันนะ
อ่ะ เลขประจำวัน
เลขประจำวันมีอยู่นะอ่ะ
อืมใส่ละเลขประจำวันเขียนไว้อยู่ได้
แต่ผมฝันแล้ว ผมฝันเห็นแล้ว
ฮะ อ่าอ่าอ่าเว้าเดี๋ยว
แต่เลขผมฝันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเลขกำลังวันของน้องพลก่อน
ครับครับครับ
เอาเว้าเว้าเว้าสู่ฟังก่อนเนาะไอ้นี่เป็นเลขกำลังวัน
ครับครับ ครับ
ไอ้นี่งวดวันที่สิบหก สิบหกเดือนหยังล่ะ สิบหกเดือนหกเนาะอืมหกห้า
แมนครับแมน
อ่าอ่าก็คือเลขกำลังวันของหลวงพ่นนี่สิแม่นศูนย์ห้าแปด สามแล้วก็หกเจ็ดเก้าเนาะของงวดที่ผ่านมา
แมนแมนครับ
อ่าปร
แมนแมนครับแมน
ปรากฏว่าเลขมันเข้า แปด
สามตัวตรงครับ
ศูนย์เจ็ดอืมไอ้เข้ามาจังซี่
แมนครับ
อ่าก็เลย
ครับครับ
เขาเขาเลื่อยเนาะเลขเลขสูตรกำลังวันของหลวงพ่นนี่เนาะ
เขาเรื่อยครับเขาเรื่อยครับ เขาสุงวดครับ
งวดนี้เอ่อเอ่อ คืออาอยากให้น้องพลเราลองจับเบิ่งเอาน้องพลมักตัวใดถ้าว่าเป็นเลขสูตรของงวดวันที่หนึ่งนี่
แต่แต่ แต่แต่แต่ผมนะผมมัก แปดศูนย์กับแปดสอง
มันบ่มีสองเลยในสูตรเนี่ย
บ่มีแต่ว่าผมในแต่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 ผมมากนะคือแปดศูนย์
แปดศูนย์ มักแปดศูนย์
ครับตัวเดียวครับ ตัวเดียว
ตัวเดียว แต่แต่มันมีหนึ่งอยู่นำได้น้องพลเลขดังก็อยู่ได้
ครับ บอก
อืม ศูนย์แปดหนึ่งเลยบ่
เลขดังตัวใดอ้ายดังแห้งตัว ดังตัวใดครับ
ตอน ในในที่ที่แนมเห็นตอนนี้ก็สี่แม่นแปดเจ็ดกับ เอ่อแปดหนึ่ง
อ๋อครับ
อืม
แต่ผมแต่ผมชอบแปดศูนย์ครับ
แปดศูนย์น้องพลมักศูนย์อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเดี๋ยวแมนเลขสูตรผม เลขสูตรที่ผมได้แปดศูนย์ผมตอนที่ผมบอกเดี๋ยวผมสิเอ่อเว่าตัวนี้ก่อนเดี๋ยวฝันก็เว่าอีกแบบนึงได้เนาะ
อ่าอ่าอ่า บ่สิเอาในคลิปเดียวนี่แหละแต่ว่าตอนนี้เว้าเลขสูตรคือ
โอเคโอเค โอเคโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเว่าแต่ว่าเลขสูตรอะที่ผมให้อ้ายเนี่ยมันถึงถึงงวดแต่ว่าผมไม่เคยให้อ้ายโดนมันที่มันมันได้มาตั้งตั้งโดนแล้วแต่ผมไม่เคยว่าแต่ผมก็สังเกตเบิ่งผมให้คนอื่นก็ถึกถึกประจำนะอ้ายไปนะ
อืมอืมอืม
ราคาเลขก็ถาม
ครับ
เดี๋ยววันนี้งวดก่อนผมก็ฝันว่าปูพญานาคพาผมไปหอดชั้นเจ็ดว่ามันออกศูนย์เจ็ด
อืม
งวดงวดนี้เพิ่นก็พาผมไปคือกันแต่ว่างวดนั้นน่ะเป็นสีทองครับแต่งวดนี้เป็นสี สีเขียว
อ่า
บัดนี้พาผมไปหอดชั้นแปดครับ
อ๋อ คือคือเดี๋ยว
ผมก็เลยมัก
งวดที่แล้วนี่ที่น้องพ้นเว้าในคลิปนั่นว่าน้องพ้นนี่เอ่อฝันว่าได้ได้ขี่พญานาคเนาะ
แมนแมนครับ
เอองวดที่แล้วน้องพลให้เลขอย่างเนาะ เจ็ด
งวดที่แล้วก็เจ็ด
เจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดแปดครับ
เจ็ดแปด สิที่ฝันว่าขึ้นเอ่อ
เจ็ดแปดครับเจ็ด
พญานาค
แมนแมนครับ
อ่า มามา มางวด
ของลูกครับของลูกสาวผม
อืมมามางวดนี่ฝัน
ครับงวดนี้
ฝันอีกแล้ว
ผมฝัน แมนฝันฝันแล้วครับฝันว่า ผมอ่ะขี่ปูพญานาคอ่ะแต่วันนี้เป็นแต่ก่อนตัวตัวงวดก่อนเป็นสีทอง
อ่า
ผมขี่ตรงคอ
ครับ
แกแต่งวดนี้ผมขี่ตรงผมขี่ปู่พญานาคผมขี่ช่วงกลางๆครับแต่เป็นสีเขียวครับ
อ๋อพญานาคสีเขียว
ตัวใหญ่มากเขาพาผมขึ้นไปถึง ใช่เขาพาผมไปถึงชั้นแปดเลยครับงวดถึงชั้นแปดเลยครับ
ชั้นแปดนี่คือหมายความว่าไง
ฝันครับ
มันเป็นอย่างชั้นแปด
หมายความว่าผมได้แปดตัวหนึ่งครับ
อืม
คือแปดตัวหนึ่งครับ ก็ในในในชั้นแปดมันจะมีพระมีองค์มีเจ้ามีเหมือนเทวดาอยู่เต็มเลยครับ
อืม
ครับ
ชั้นแปดนี่เป็นสวรรค์หรือเป็นอย่าง
ผมก็เลยว่า เป็นสวรรค์ครับสวรรค์ชั้นแปดครับ
อ๋อ สวรรค์ชั้นแปด
แมนครับ
ก็เลยน้องพ้นก็เลยงวดงวดเมื่อกี้ขึ้นฮอดชั้นเจ็ดเลขออกศูนย์เจ็ด
งวด แมนครับ
มางวดนี้
แมนครับ
มางวดนี้ขี่ไป ฮอดชั้นแปด
แมนครับ
ก็เลยมักแปดศูนย์ศูนย์แปด
แมนครับเลขตัวนี้ครับผมมักแห้งครับ
มักแห้ง
ครับตัวเดียวผมได้ตัวเดียวเองครับ
อืม อ๋อก็คือมันมาเข้ากับเลขสูตรพอดีเนาะศูนย์แปด
แมนครับแมนแมนครับ
อืม
แล้วก็มือมือมือที่สองผมก็ได้แปด แปดแปดสองนะคืออันพุ่มในวัดกระโพเฮ้ามาบอกผมครับตัวนั้นครับผู้ผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่ามาบอก
เว้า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 สู่ฟังแหน่
อัน วันที่ได้แปดแปดสองนะพุ่มวัดกระโพเฮ้าเนี่ยมาบอกผมเป็นผู้เฒ่าครับ
ฝันบ่หรือจังไหน
เป็นผู้เฒ่าผู้ยิ่งครับแม่ตัวนี้ฝันครับตัวนี้ฝันฝันครับคือฝันคือกันครับ
ฝันบ่
สองคืนครับ
อ๋อฝันติดต่อกันสองคืน เออเพิ่นเพิ่นย่างมาบอกเป็น
ฝันสองคืนติดกันครับ
เพิ่นเพิ่นย่างมา บอกเป็นตัวเลขเลยบ่
แม่นครับตัวนี้เพิ่นบอกสองแปดสองเลยครับตัวเลขครับ
สองแปดสองสามตัวบ่
แต่ตัว สองสองแปดสองสามตัวครับ
อืม อืม
แต่ตัวที่ปูปูผาผมไม่หอดชั้นชั้นแปดนั้นฝันอีกคืนนึงครับเมื่อผมฝันปูปูปูพาผมไปหอดชั้น ชั้นแปดเนี่ยผมฝันตั้งแต่วันที่ หวยออกมือนึงผมฝันเลยครับ
อ๋อคือแสดงว่าแปดศูนย์
แต่ว่า
แปดศูนย์นี่ฝันต่องวด
แปด ใช่ใช่ครับแต่ว่าแต่ แต่ว่าแปดศูนย์นะผมก็ฝันตอนที่หวยออกวันที่สิบหกปุ๊บสิบเจ็ดผมก็ฝันเลยครับ
อืม
แต่แต่ตัวที่เขามาบอกผมคนแก่มาบอกวันที่อันนั้นผมทำผมฝันวันพระใหญ่ครับ
อ๋อ เอ่อฝันว่าภูมิเจ้าที่นี่เป็นแม่ยิ่ง
ครับ แม่นครับ
ย่างมาบอกเลขเลย
ครับเพิ่นย่างมาใส่ชุดขาวมา
ครับ
มาหาผมจนมอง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 ที่ผมนอนนะครับ แต่ว่าเพิ่นเข้าไปบ่ได้ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็มาบอกให้ผมเปิดประตูให้แน่ผมก็เปิดประตูให้เพิ่นแล้ว แต่ว่าเพิ่นเข้ามาบ่ได้เพิ่นว่าเพิ่นก็ขออยู่ข้างนอกเพิ่นก็ล่มเพิ่นก็กราบสองสามเทื่อสามเทื่อเพิ่นก็เอ่อมองหน้าผมแป๊บนึงเพิ่นก็บอกเลขผมว่าสองสองแปดสองเด้อหามมาวางสี่นะ
อืม อืม
ครับ
อ่าก็เลย
ผมก็บอกครับผมก็ได้แค่นี้แหละครับ
ครับผม ครับก็ว่าสิโทรมาหลายมื้อแล้วย่านน้องพลไปบ่ได้รับโทรศัพท์น่ะนะย่านติดธุระก็เลยบ่ได้โทรก็บ่เป็นหยังมาช้าดีกว่าบ่มา
แม่นแม่นครับพอดีผมติดธุระงานงานบ้านบ้านบ้านกูนะวันที่ยี่สิบแปดนะครับเลยก็ติดยามมางานบ้านกระดือสองศพครับอันนี้
อ๋อ
ผมก็พาพระอาจารย์ไปวัดไปอันนี้พาเพิ่นไปไหว้แล้วครับ แต่ว่ายามเรียกผมสิไปรับเทื่อเดียวครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ
นี่แหละผมได้แค่นี้แหละครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับน้องพลครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นี่ก็เป็นเลข ของน้องพลนะครับ ที่แอดได้โทรเว้ากับเพิ่นเนาะนะครับน้องพลงวดที่ผ่านมากะหลุดนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ของเพิ่นนี่ก็เข้าแน่หลุดแน่เป็นเรื่องปกติเนาะฝันว่านะครับเพิ่นขี่นะครับปูพญานาคราชนะครับ ตัวสีเขียวนะครับงวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันนะครับ ไปที่หอดสันเจ็ดเออนะครับงวดที่แล้วแอดก็จำบ่ได้ว่าเลขเพิ่นตัวใดเนาะแต่ว่าบ่บ่ถือนะครับเจ็ดแปดกับเจ็ดเจ็ดสามหรืออย่างนี้แหละนะครับ จับคู่บ่ถือนะครับ งวดนี้อ่าเพิ่นฝันอีกนะครับ ว่าจากงวดที่แล้วฮอดสันเจ็ดงวดนี้ฮอดสันแปดนะครับอืมก็เลยเพิ่นมักศูนย์แปดนะครับศูนย์แปดนะครับ แล้วก็เลขฝันอีกตัวหนึ่งเนาะนะครับ ว่าอ่าภูมิเจ้าที่อยู่ที่วัดนะครับ ที่เพิ่นอ่าไปนะครับ ปฏิบัติธรรมอยู่นั่นนะครับก็มาย่างมาบอกว่าสองแปดสองนะครับอืมก็ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับเลขกำกำลังวันของเพิ่นเนาะงวดที่แล้วนี่ออกมาแปดศูนย์เจ็ดนะครับถ้างวดนี้นะครับมันอาจจะเลี่ยงมาอย่างสี่บ่เจ็ดแปดหนึ่งที่จะมาเข้ากับเลขความฝันของเซียนกาฬสินธุ์นะไหมเออ <laughs> นะครับท่านผู้ชมก็บ่แน่นะครับศูนย์แปดหนึ่งจังสี่ก็น่าสิมาอยู่เด้นะครับอืมนะครับถ้าถ้ามานะครับลักนี่เนาะลักแปดนะครับก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดหนึ่งก็ได้เนาะนะครับเจ็ดแปดหนึ่งจังสี่เนาะนะครับหรือว่าอ่าศูนย์แปดสี่หกแปดสามจังสี่ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิจับเนาะแต่ว่ามีแค่นี้นะครับนี่เป็นเลขฝันที่เพิ่นมักนะครับสองอันเนาะสองหางก็คือสองแปดสองกับศูนย์แปดนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับของน้องพลนะครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมานเด้อนะครับกับในงวดวันที่หนึ่งนี้แล้วนะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม